รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้เงื่อนไขการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
โอเคเรากินเส้นก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนี่เราก็ไปกินนี่กันบ้างของหวานเจ้าโรตีสายไหมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของคนอยุธยาอีกอย่างหนึ่งนะที่มาแล้วเนี่ยจะต้องซื้อให้ได้มากินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยงวดเนี้ยพักพวกบอกให้ลุงมาลองนี่สิเรียกว่าร้านโรตีแม่ป้อมเห็นบอกว่าถ้าจะกินต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันจะ walk in ไปซื้อเลยนี่ไม่มีของนะพอรู้ปุ๊บลุงก็โทรมากลายเป็นว่าลูกสาวเขาเป็นแฟนเพจเราอีกก็เลยจัดการวันนี้นัดมาเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวไปนี่ห้านาทีก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราดูกันครับใครๆก็รู้จักร้านแม่ป้อมเนี่ย
ใช่
นี่ผมอยากจะรู้ว่าอย่างแม่ป้อมนี่เปิดมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ปีสองแปดจ้ะ
ปีสองแปด
จ้ะทำมาตั้งแต่เด็กจ้ะ
ตั้งแต่เด็กเลย
แต่สาวแต่สาว
ตั้งแต่สาวเลยมันเป็นสูตรของใครอ่ะ
<chuckles> พี่น้องกันนะจ้ะในอยุธยานี่แหละ
อ๋อ แต่รู้สึกว่าที่เนี่ยจะเป็น original เลยคือแป้งกับสีขาวไม่มีสีเขียวสีเหลืองไม่มี
ใช่ อ๋อไม่มีจ้ะ
สีนี้คือสี original ตัวตรงนี้ก็สี original
ใช่สีน้ำตาลสีของน้ำตาลโดยเฉพาะ
สีของน้ำตาลไม่ผสมสีใดๆทั้งสิ้นได้จังหวะนี้พอดีเลยเขากำลังดึงน้ำตาลกันอยู่นะที่ใช้เวลานานไหมในการที่จะได้ให้เป็นเส้นเสร็จเลย
ก็ไอ้ตอนดึงเป็นเส้นไม่นานครับผมสักห้านาทีถ้าไอ้ตั้งน้ำตาลนะครึ่งชั่วโมง
ต้องช่วงเคี่ยวน้ำตาลนาน เนี่ยเนี่ย
ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
นี่คือการการดึงน้ำตาลโรตีของเขาก้อนก้อนอยู่ในกระทะเคี่ยวมานะดึงดึงดึงจนเป็นเส้นฝอยฝอยเป็นสายไหมเลยอ่ะเป็นที่มาว่าโรตีสายไหมเนี่ยเห็นไหม
ต้อง
ต้องมีฝีมือคือดึงแล้วไม่มีขาดนะเส้นพวกนี้ใช่ไหมลุง
ครับครับ
ถ้าคนมีฝีมือแป๊บเดียวเอง
ตั้งซ้ายไว้ แล้วขวาดึงออกไป
ไม่เอา
แรงๆสิแรงๆดึง
ดึงให้สุด ให้ยาวไปเลยไม่ต้องกลัวขาด
ดึงเลย
โอ้ย
นี่ดึงอ่ะ
อ่าโอเค
อ้าว
โอ้โห
ต้องรู้จักด้วย
ยังร้อนๆอยู่นะนะนะยังร้อนอยู่นะเฟืองยังร้อนอยู่ยังดึงได้อยู่นะฮะ
ร้อน ถ้าไม่ร้อนจะดึงไม่ออก
โอ้ยไปไหวไม่ไหวสุดยอดต้องใช้พละกำลังมหาศาลเลยครับแล้วส่วนนี้ก็คือการทำแป้งที่นี่จุดเด่นของแป้งคือความหอมของงา เห็นไหม อืมแป้งจะนุ่มหอมไม่แข็งกระด้างแล้วก็มีความหอมของเกล็ดเม็ดงาด้วย อืมนี่น่าเขาถึงล่ำลือกันแล้วกันว่าตอนนี้เมืองหนึ่งของอยุธยาเรื่องโรตีคือร้านแม่ป้อม
แต่คนยุทธยาไม่ก็รู้จักนะ
กินที่หน้าถาดนี่เลยนี่แหละทั้งอุ่นทั้งร้อนทั้งหอมนี่ได้กลิ่นขึ้นมาเลยนะฮะแน่นๆนิ่มๆนุ่มๆมีอยู่ในพร้อมของโรตีนี่เลยฮะ
ลม <laughs> ครับ
อืมเอาจริงนะโรตีที่นี่มันมีความแตกต่างจากทั่วไปหรืออาจจะลงมากินหน้าเตาเลยแป้งเขาจะนุ่มหอมไม่มีกระด้าง
ดูสามวันก็ยังนุ่ม
อืมเห็นไหมพี่บอกว่าแป้งที่สามวันก็ยังนุ่มแล้วตัวเส้นเนี่ยไม่หวานมากเส้นละเอียดทำให้มันนุ่มไปหมดอ่ะมันเป็นสายไหมจริงๆไม่ใช่เป็นก้านเพราะก้านเนี่ยเห็นไหมเอาทิ้งออกเลยทิ้ง วันหนึ่งประมาณกี่ถาดอะพี่
ประมาณสิบถาดครับ
สิบถาดต่อวัน
แค่นั้นก็หมดแรงแล้ว
แค่นี้ก็
<laughs> ครับ
แล้วก็บังเอิญก่อนที่ลุงจะมาไม่ถึงสองอาทิตย์มีการประกาศบิบกูมองของมิชลินร้านนี้ก็เป็นหนึ่งที่ได้บิบกูมองของมิชลินครับตอนนี้จองล่วงหน้า
เป็นเดือนแล้วครับ
เป็นเดือนแล้ว
ครับผมจองเดือนนี้ได้ได้เดือนหน้าครับ
อ่าตอนนี้จองเดือนนี้จองวันนี้ได้เดือนหน้านะครับไม่ใช่สามวันแล้วแต่ว่าถ้าแวะมาพูดนิ่มๆไม่มีของบอกว่าขอลองสักแท่งหนึ่งก็ลุงไม่ขัดครับใช่ไหมครับอืม
ครับไม่ขาดครับได้เลยครับ
ให้คนละชิ้นมา
สบายสบายครับผม
เมื่อกี้ลุงบอกว่าแป้งเนี่ยทิ้งไว้สามวันก็ไม่นิ่ม
อายุแป้งมันอยู่ได้แค่สามวัน
อ่า
เราจะยืดอายุพอเรากินไปแล้วสองวันเนี่ย อีกวันหนึ่งมันใกล้จะหมดอายุแล้ว เราใส่ห้องฟรีซเลย เวลาจะกินก็ออกมาให้คลายเย็นจะกินร้อนก็เวฟนิดนึง
เอาออกมา อืมเดี๋ยวผมรอรอรอเอานะโอเคไม่เป็นไร
จ้ะเดี๋ยวกัน
เนี่ยบอกแล้วไงลุงต้องสั่งล่วงหน้าตามกฎเขาตอนนั้นคือสามวันแต่ตอนนี้เป็นเดือนแล้วนะครับอย่ารอช้าสั่งกันได้เลยไปนะครับสวัสดีคุณป้าขอบคุณมากครับครับ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
พอดีเนี่ยอันนี้ร้านแม่เขาบอกว่าร้านแม่เนี่ยหมดถึงสิ้นเดือนมีนาแต่ร้านลูกสาวตอนนี้ออเดอร์เข้าไปเมษาแล้วครับด้วยเหตุผลก็คือไม่มีอะไรทุกอย่างสูตรเดียวกันหมดแต่ว่าลูกสาวก็ยังแข็งแรงคุณแม่ป้อมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วเขาก็เลยรับได้เท่าที่เขาทำอยู่ใกล้ๆกันเองร้อยเมตรเลยฮะร้านลูกสาวแม่ป้อมเดี๋ยวลุงจะแวะไปเยี่ยมเยียนหน่อยเพราะว่ารู้สึกเขาจะเป็นแฟนเพจลุงด้วยครับ เราจะมาดูว่าร้านแม่กับร้านลูกเหมือนกันไหม พิมพ์เดียวกันรสชาติตะกี้ที่กินที่โน่นเหมือนกันเลย เราก็กินเส้นคาวเส้นหวานมาเรียบร้อยเราก็จะไปกินเส้นคาวอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ใส่หม้อดินนี่พอวิ่งเส้นเนี้ยเส้นที่จะไปโรงพยาบาลของอยุธยาเนี่ยมันเป็นถนนสายโรตีทั้งเส้นเลยซึ่งตอนนี้อาจจะหดลงไปบ้างในช่วงโควิดแต่ถ้าก่อนมาเนี่ยวิ่งเส้นเนี้ยนะซ้ายขวาซ้ายขวานี่มันจะมีแต่ร้านโรตีทั้งนั้นเลยครับเป็นสินค้าเชิดหน้าชูตาของคนอยุธยาเขาอะมันจะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันอะไรอย่างนี้นี่เรามองไปซ้ายฝาเนี่ยฮะ หลังจากที่เราตะเวนกินกันมาหลายร้านแล้วเราก็มารอร้านเด็ดซึ่งเป็นร้านสุดท้ายของวันนี้ที่เรามากินกันนะ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมปอนออนนิวส์นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่แอมไชน่าทาวน์ครับเป็นห้างสรรพสินค้าหนึ่งเดียวในย่านเยาวราชนะฮะถนนมังกรเนี่ยก็ต้องที่นี่แหละครับแอมไชน่าทาวน์ฮะเพราะว่าอะไรโอ้โหเวลาจะไปเดินตลาดเยาวราชเงี้ย จอดรถที่ไหนก็ต้องที่นี่ฮะแอมไชน่าทาวน์เขามีที่จอดรถเพียบเลยแล้วที่สำคัญคือจอดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาตลาดเยาวราชนะเดินซื้อทองหรือว่าอยากจะเดินซื้อของกินนู่นนี่นั่นมาจอดรถที่นี่ได้แอมไชน่าทาวน์ที่สำคัญ ที่เนี่ยนะฮะนอกจากจะเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับก็ยังมีร้านอาหารเด็ดๆดังๆเพียบเลยนะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารที่ร้านไหนติดตามกันได้เอางี้ดีกว่าตามผมมาเลยดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศฮะปกติแล้วเราจะกินอาหารปกติทั่วไปแต่วันนี้ฮะอาหารเจอาหารมังสวิรัติครับวันนี้เราอยู่กับพี่หงวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หงวนฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
โซวีแกนครับ
โซวีแกนพี่หงวนเป็น
เจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านโซวีแกนนะครับโอ้โหเป็นเกี่ยวกับอาหารเจแล้วก็มังสวิรัติจริงหรือเปล่า
ครับ จริงครับแน่นอน
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เดี๋ยวก่อนนะทั้งหมดนี่คือเป็นอาหารเจมังสวิรัติหมดเลย
ใช่ครับ
เหรอไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีนม ไม่มีไข่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เต้าหู้พะโล้แห้ง
เต้าหู้พะโล้แห้ง
ครับ
อันเนี้ยอันนี้อะไรอะหมูเต๊ะปะ
หมูสะเต๊ะเจ
เดี๋ยวแต่มันไม่ใช่หมู
ไม่ใช่หมู
แล้วมันคืออะไรอะ
อันนี้มันเป็นโปรตีนครับ
เป็นโปรตีนนะฮะนี่นะครับหมูสะเต๊ะโอ้โหหมูสะเต๊ะเจนะ ส้มตำ
อันนี้ เอ่อ ตำข้าวโพดไหลบัว
ตำข้าวโพด
ไหลบัวด้วย
ไหลบัวด้วยนะฮะอะไรนี่นี่นี่เป็นอะไรฮะ
ครับ อันนี้เป็นแคปเจ
แคปไม่ใช่แคปหมู
ไม่ใช่
แคปเจ
<chuckles>
แคปเจอร์แคปเจนะฮะและและเนี้ยและเนี้ย
ครับ อันนี้กะเพราเห็ดรวมครับ
กะเพราเห็ด
ครับ ลองเลยครับ
อ่ะสักนิดหนึ่งนะฮะขออนุญาตถอดแมสนะครับเอาทีนี้พี่หงวนจะให้ผมลองอะไรก่อนดีอะ
ลองหมูสะเต๊ะไหม?
หมูเต๊ะก่อนไหมอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรเลยฮะ
น้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่วนะ
ครับ
มีความหนืดหนืดไหม
หนืด ๆ นิดหนึ่ง
อ่านี่นะฮะคุณผู้ชมครับอืมเหมือนหมูเต๊ะเลยแทบไม่ต่าง
ครับใช่
อันนี้เป็นสูตรของที่ร้านเองเลย
ใช่ครับ
อร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ
เต้าหู้พะโล้แห้งครับ
เต้าหู้พะโล้แห้งสักหน่อยฮะเต้าหู้พะโล้แห้งนะครับคุณผู้ชมกลิ่นพะโล้ไง
ครับ
มันต้องมีกลิ่นนะ
ใช่ มันจะมีกลิ่นพะโล้
ไม่มีจืดผมบอกเลยนะฮะใครที่มองว่าเฮ้ยอาหารเจอาหารมังสวิรัติมันจืดหรือเปล่านี่ไงคำตอบคุณต้องมาลองโซวีแกนนะครับแล้วก็มีทั้งส้มตำมีทั้ง
มีทุกอย่าง <chuckles>
ขอขอสักหน่อยขอหน่อย
ครับ
อันนี้ก็เป็น
นี่หมูยอเจ อ๋อ อันนี้เป็นกะ
หมู
กะเพราหมูยอ
กะเพราหมูยอ
ครับ
กะเพราหมูยอเจนะครับนี่ไงหมูยอหมูยอที่ไม่ใช่หมูอ่ะคุณผู้ชมฮะเหมือนเอ๊ะเหมือนหมูยอเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะลองนะครับหรืออยากจะสั่งช่องทางออนไลน์มีไหม
มีครับ มีทุกแอป
เอาบอกเขาไปมีที่ไหนบ้าง
ก็สั่งได้ สั่งได้ทุกแอปเลยครับ ชื่อร้าน โซวีแกน หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน เฟซบุ๊ก ครับ โซวีแกนไทยแลนด์ ครับ
อืมโอเคนะฮะโซวีแกนไทยแลนด์เราจะเห็นหมดเลยว่ามีที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมที่มาเดินแถวเยาวราชนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่แอมไชน่าทาวน์นะครับเดินขึ้นมา
ครับ ขึ้นชั้น สอง บันไดเลื่อน เลี้ยวขวาเจอเลย
นี่นะฮะชั้นสองขึ้นมาบันไดเลื่อนเจอเลยแล้วผมบอกแบบนี้คุณผู้ชมฮะร้านนี้นี่คือออเดอร์นี่คือแน่นมาก
ครับ
ทำตลอดเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหพนักงานขยันมากทำตลอดนะฮะ
<chuckles>
สั่งคือมันมีทั้งสั่งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านด้วยถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นั่งกินในร้านสบายใครที่อยากมากินมาที่เยาวราชแล้วอยากมากินอาหารเจอาหารมังสวิรัตินะครับ
ครับ
ตากแอร์สบายๆราคาก็เป็นไง
ไม่ไม่แพง
ไม่แพง นะฮะจานจานหนึ่งก็แบบเอ่อเก้าพันเนาะ
โอ้โฮ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผม <chuckles>
<laughs> จานหนึ่งเก้าพันไม่มีใครมาไม่มีใครมานะฮะจานหนึ่งประมาณประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็อย่าง เอ่อ จานนี้ก็จะ หกสิบ บาทเอง เต้าหู้พะโล้แห้ง
เนี่ยหกสิบ
หมูสะเต๊ะก็ชุดละ ร้อยยี่สิบเก้า บาทของ
ก็ไม่แพงนะโหได้หลายไม้เลย
ของ ครับ ของเราราคาไม่แพงครับ
นะ ก็ประมาณนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วแต่ประเภทอาหารไปนะครับแต่แน่ๆคุณคุ้มแน่ๆที่สำคัญก็คือได้บุญไปด้วยนะฮะกินอาหารเจนะครับเอาล่ะนะฮะใครที่อยากจะมาที่อ่ามาลองกินอาหารเจและอาหารมังสวิรัติที่เยาวราชนะครับแอมไชน่าทาวน์ที่ร้าน
ใช่ครับ ครับ ครับ โซวีแกนครับ
มาเจอกันได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมีหลายสาขาเข้าไปดูที่แฟนเพจ
ครับ
Facebook กันได้นะครับเอาล่ะโอ้ย
ครับ
ถือว่าเต็มอิ่มแล้วก็ได้บุญด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่พี่หงวนมากนะครับขอบคุณมากครับนะครับ
ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าวคุณผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการทั้งส้มตำหมูเต๊ะ
เต้าหู้พะโล้แห้ง
เต้าหู้พะโล้แล้วก็
กะเพราหมูยอ
กะเพราหมูยอเดี๋ยวผมไปจัดการกับพี่หงวนกันต่อนะครับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวพี่หงวนเราไปจัดกันต่อ
โอเค <chuckles>
นะฮะโหนี่ไงส้มตำยังไม่ได้กินเลยนะฮะ
โอ้โฮ นี่
ชิมไปทั่วโลก